ขุนสร้างขุนแผนคือส่งคืออยู่พนะพอชวนว่า <laughs> เบิ่งในโทรทัศน์เซิงทีวีพะนะเพิ่นสายตะเหิงล่ะแม่นสายอยู่ติ กับปลาลำหอมจัดนี่แหละพะนะ เอาลองเบิ่งดู เมื่อนี้นางวันทอง นางวันทองสองใจ หญิงบ่ดี คบสู้คบซ้อน นางวันทองนางสองใจนางบ่ดี นางบ่มีแนวสีดา แม่นตัวหัวไปสู่รบสงครามไปสู่เพื่อชาติบ้านเมืองรักษาบ้านรักษาเมืองบอกรักษาใจสำนีเฮ็ดบ่ได้ ขันมาแม่นมันมาหยังเอาบักซากมันมาหยังเฮียนเฮาน่ะ
ไหล
สร้างมาหาเจ้าอยู่เฮียนเขาซาเบิดบ้านเบิดเมียงส่งข้าวหาข่อยอยู่กรุงศรีอยุธยาข่อยฮู้จักเลยว่าพวกเจ้าได้เสียกันเรียบร้อยแล้ว
บ่แม่น ไอ้สร้างแล้วก็มายามซื่อๆ
เอายามหยังมาแม่นไซ
บอกโอ้ยก็บ่แม่นไฟล่ะแต่ว่าเจ้าบ่อยู่แล้วก็เลยมาถามข่าวถามข้าว
โอ้เป็นห่วงเมียหมู
แล้วมาซ่อมไฟให้
ซ่อมไฟ ที่ เรื่องเล่าสิเป็นแบบไหนโปรดติดตามตอนต่อไปเมื่ออื่นบ้าน คนเด้อคอยสิล่ำ โอ้แม่ดวงขุนแผนเกิดมาในแดนสุพรรณเมืองใหญ่ บิดาชื่อว่าคุณไกลสิ้นชีพตายไปเพราะโดนอาญา ตอนฝูงควาย ในป่าโอละวา แต่กระจาย พี่ชีพถวาย ถวายอยู่ในกลางดง โอ้แม่ทอง ภาษีโศกเศร้าโศกีสามีไกลห่าง มนมองไม่เห็น ทางเพราะกรรมเคยสร้างแต่ปางใด โทดวง อะไร พอพายพึ่งได้7 ปี คุณพ่อลานี้ ลานี้ไม่มีวันคืนมาจำต้องจาก สุพรรณไปอยู่เมืองกาลบ้านเข้าชนไก่ ทรัพย์สินถูกยึด ไปโททนไม่ได้ไปการบุรี ผลกรรม เคยมีดวงไม่ดีต้องสาบสุพรรณ เสนางถิ่นฐาน ถิ่นฐานสุพรรณเล บุรีไป เสนาจอย
เฮ้ยก็เลย
เอาเห็นมากะเว้าเป็นอยู่
เว้าเป็นยุติ
เอาเป็น ซ้ำนั่นละ เอาเด้อพอได้อีลาพอกะมาฟังคุ้มนั่นแหละเป็นไพ่แก้วไพ่แก้วเป็นจังใดเดียไม่หาเราเด้อละก็เป็นผู้เลี้ยงหาผู้เดียพี่ดานั้นเราตายอายุได้15 ขวบแต่เป็นพอดีท้องภาษีบทเป็นอะไรแก้วปาตีบาเด้อละเป็นปันแล้วปันประดับใจปันไปแล้วดีโอ้นอน้องเออเดิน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  โอ้ยเจ้าขบนังแน่นอนยืนป้าจ้าอยู่
เออนั่งก็ท้องเจ็บขาเหมือนในนั่งก็ได้
โอ้เสียตานั่งบ่ได้เมื่อนี่นั่งบ่ข้อปิดกระดานขาใคร <laughs> เอาเด้อพอได้อีลาพอสมพันบัตได้ละเป็นสมไตเพิ่นด้านเด้อจัดการบอกให้ยาบอกให้ว่าเรียนได้สู้แนวเรียนไปเบือกระท้อนั้นแล้วพี่บ้าพี่หงโคงกระพันชาติบ้านมาไรรันถึงลายังทานละสมพันเสือกออกเด้อแม่ละบาได้โรคนี้โรคนี้บ่มีแนวคุ้มคือเฮ็ดเทียนข้างละกะแม่นก้อนตื้อเคยห่มเคียงมอนในนั้นเด้อละบาดหอน้ำนางน้ำนางจดสมส้มซ้อนแสนนาบอนตาเป็นตู่ตัวไปทักแอรันแห่งเป็นห่วงดวงมาโอวัดดอกบ้าห้องเขาใส่เผา บาดนี้จักก็กำพระบาทเจ้าสมเด็จธรรมศาสตร์เพื่อนได้มีสารเอาไปส่งขุนแผนเท้าว่าให้ไปทางคุณเด้อว่าเชียงทองเชียงใหม่เลยขอจากพิมพีลาไล่คอยอายอยู่บ้านบ่นั่นซาสิตาวมาส่วนอนอนนั่งลาเทิงยาท่องภาษีอธิษฐานธรณีต่อผู้สามต้นท่านเป็นตนตุขาสิมีไสกับตาวสารศึกเมืองเล่าขอให้พวกผู้ขาเขียวสะอุ่มซุ่มใบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟ เซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับ แม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรค ไขมันในเส้นเลือด
ครับ
จั่งซี้
แล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้ รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
แม่นอีหลี
อีหลี
เออรสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านเนี่ยก็แล้วกัน
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล
ค่ะ
0%
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่นแล้วก็ เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับถ้าไง
ขับถ่ายง่าย
ผู้ขี่บ่ออก2 มื้อ 3 มื้อนี่กินนี่
แม่นผิวพรรณก็ดี
5 นาทีเข้าห้องน้ำโลด
ผิวพรรณก็ดี
เปล่งปลั่ง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่นเพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปี้กระเป๋าฟังได้ซื่อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะเพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับผมฝากไว้
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับรสชาติกลมกล่อมครับ
กลมกล่อมบ่ นั่นล่ะของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ดีละพ่อเอ้ยขอให้เทพทอดไทยสอดส่องสรยานถือเป็นการอธิษฐานต่อบุญอภัยฝ่าเหตุที่มาภายหน้าหากคุณแผนบ่ได้เวให้เป็นลูกเป็นแม่เป็นผัวเมียและน้องสองเท่าสัวนิรันดร์แน่เด้อ นางบันทองพิมพิลาไลไอ้สิไปสู่สงครามแล้วดีน้องบัดนี้ให้รักษาต้นโพของห้อยเขียวสะอุ่มซุ่มใบเด้อตราบใดต้นโพบ่ท่านตายพี่คุณแผนกษณะสงครามสิได้กลับขึ้นมาอย่างเทพแน่นอนให้เจ้าเสียเด้อขอให้เทพพระท่อนผ้านี่สอดส่องสรยานถือเป็นการอาจารย์ต่อบนไฟฟ้าเพิ่นสิเป็นพยานให้เฮาเด้อด้วยฮักอันบริสุทธิ์ของเฮาเด้อวันทองเด้อ มาจ่ามวนจ่างามแถนางวันทองบ่เป็นตาพี่ไปดิพี่คิดฮอดคอนสิไปขอจากเทียเนี่ยนะ เอาจูบลักหอมไว้สันดีเดี๋ยวนี้ โอ้ยขออย่างขึ้นไปทั่วทีทั่วแดนสองเราได้กล่าวอธิษฐานจบคำสาบานพี่ขอลาไปก่อน จำจากไกลแสนอะไรอาวรณ์จำจากไกลแสนอะไรบังอ่อนละกบจูบบันอ่อนแสนอาวรณ์นักน้ำลาและนักควันตาพอถึงเวลาจำต้องลาไกลห่างสุดจะรับไม่มีเจือจางผมจูบนวลนางหวังได้คืนมาชมชมใจน้องไอ้ใจน้อง พี่ไม้ปองตั้งต่อเพราะว่าศึกชนะแล้วโอ้พายแก้วสีตาวคืนยาสะอื่นให้หำเดินนางพี่บ่บางลักเดิมสิอวยขึ้นมาหาน้องห้องใจไปอย่าลายใจปิ่นเปลี่ยนวันปีเดือนเขียนคอยให้ใจเจ้าอยู่คงอย่าคดโคงแปรเปลี่ยนเวียนบนอย่าเป็นคนลายใจให้อยู่ของเด้อคอยอาเย ถ้าขุนแผนออกไปแล้วว่าท่านโดนท่านนั่นละบัดนี้ได้ยินข่าวว่าเมียลอยเด่นสู่เอายาวลาบัดนี้ยาวกลับขึ้นมาขามันจิบบอกก็นะมันคือบอกฟังพวกเขา เอ้ยผู้ฟ้อนกับบ่นั่งจักเจียผู้ฟังกับบ่ยืนจักเจีย มิดอิงติ่งปาดขวดเบียเบิด <laughs> มาฟังล่ำดีแต่บ้านเฮา เอาเด้อพอนี่ละพอตัดสินใจได้ละแม่นเดินขึ้นนะเดินขึ้นละพระราชีริวริริวริอะไรก็ลงเด้อทอลันนี้ปักเป่าปักเป่าไปหอมไปพุทธลัดลองคนขาบเขตตรงเหนือกรุงมูเสือแม่นสักสามเตือนแต่มายอมเต็นเป็นเวลาแต่ตอนเช้าเนี่ยมาเทียมทองอาชับเทียงทองแม่นละกะได้ยาอันใดยอมขึ้นแก้ไทยทับเชียงทองแม่นละกะได้ถอยนับอับปีไพ่แก้วตีแม่นไปถึงพินลำพุ่งผุดหมู่กุศลน้ำอยู่สู้ใจเขาใส่บอสได้ย่อหยดไปสิเป็นแน่จังใด บาดนี้ทั้งเหลือใจบอกคุณสร้างมาเอานั่งเป็นครูนี่บาดนี้ นาอดสู้หัวใจยิ่งยิ่งไหลใจไหลคุ้มค่าหู้ข้าวตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่าเมื่อรักเล่นสู้ให้เขาขึ้นมาขี่คมแม่นแท้บาแน่นอนเขาซาเบิดบ้านเบิดเมืองขุนแผนก็ขึ้นมาบาดนี้เอาไปเอามาแม่นอีหลีพิสูจน์ความจริงได้แล้ว ปาดที่เธอมึงต้องตายเมื่อนี้ละนี่ละดาบฟ้าฟื้น
แม่นหยังแม่นหยังเดี๋ยวนี้แม่นจังว่าแม่น
เอาก็แม่นละเขาคอยถามเบิดแล้วถามพอชวนแล้วก็ว่าแม่นถามเสียตันแล้วก็ว่าแม่นว่าเจ้าก็บักสร้างร้อยเปลี่ยนกัน ได้เสียกันเรียบร้อยแล้ว เทิงเลียใจบอกคุณสร้างมาเอานั่งไปเป็นครูนาอดสูมากหล่นบอกผีบ้าอีหาเอ้ย เคยสัญญากันไว้
บ่แม่นพี่แผนใจเย็นๆสักก่อนเถอะ
เอาเย็นจังได
จักจะไปเสียได้จังไดน่ะเสียตาลกับเสียส่วนน่ะนะบ่ต้องไปเสียดอกพี่แผนเสียหนูนี่ เสียหนูนี่
โอ้ยอย่าว่าหนูถอ รุ่นนี้มันเปียงพักไซได้ขันหัวก็ได้ ดูแข็งเพราะแห้งแล้วหนูติ
เสียหนูนี่ล่ะพี่
โอ้ยตาหนูก็โอ้ย กอดได้กับบ่ฟังดอกกอดนี่มันบ่มีความหมายกอดคนบ่มีใจกอดจะไหนกับบ่อุ่น
โอ้ยจะเป็นกอดน้อยกอดนิดหากิน
อยากกอดไงบ่
กอดใหญ่กอดไผ
กอดเสียตัน บ่ฟังบ่ฟังของหูจักเบิดแล้วแม่นบ่เสียหน้าจอย
โอ้ยขน่อย
เนี่ยเห็นบ่ เบ้าเป็นคำเดียวนี่กระได
ยังจะเว้าเป็นอยู่คำเดียวโดยขน่อยโดยขน่อย
มีบททำนั้น
มันบ่แมนจะไปหาเสียคนว่าต้องไปเสียผู้ใดทั้งสิ้นดอกผู้ใดสิเว้าสิว่าจังใดก็สร้าง
เอาบ้านเฮาพี่น้องบ้านเฮาเจ้าภาพแม่สุวรรณเพิ่นกับว่าบ้านเฮาเว้าเบิดบ้านเบิดเมียงบ้านนี่
บ้านเนี่ย เจ้าสิไปเสียได้จังใดแท้บ้านเนี่ย ว่าต้องไปเสีย
เป็นหยังคือเสียบ่ได้
บ้านนี้เว้าเพื่อนคนดีคือสิตาย
มาสั้นตี เอาน้ำปลาหำซะก่อน ทั้งเรือใจบอกคุณสร้างมาเอาดังไปเป็นคูนาอดสูมากล้นบอกพี่บายหาเอ้ย เป่าถอนไอ้สิขาด
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
สวัสดีค่ะ หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับ
เบาหวาน
เบาหวานความดันตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ความดัน ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
โทรมาด่วนที่ 061 945 4455 061 945 5445 และ 099 474 4445 เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
ครับ เคยสัญญากันไว้ก่อนสิไป ยังได้สั่งคอยระวังบักสางหัวลานสิไม่ทางยังไปเอาบันได
เจ้าเห็นขุนสร้างไปพี่แผน
ใส่ เอาพอหำเจ้าคือเอามือเฮ็ดจังสัน
เอามือออกพี่แผนพี่สร้างเอามือออกพี่สร้าง ป๊าดหน้าผากแกได้มาโผดมาเกิน หน้าผากแกได้มาไปแต่
โอ้ยเนาะ นี่คุณสร้าง สร้างกะที่แม่นยำยำสร้างน้อยละรุ่นนี่ สร้างเขาต้องใหญ่สะดอกบ่ต้องมาบอกความอื่น เบ้าเพื่อนคนกับสร้างคอยพิสูจน์เบิดแล้วเจ้าก็บอกคือเก่า ลักษณะเจ้าก็บอกคือเก่านี่คนมีคนอื่นมันเป็นสี่ เพิ่งเลียใจบอกคุณสร้างมาเอานางไปเป็นครูนาอดสูมากล้นบอกผีบายหาเอ้ยเคยสัญญากันไว้ก่อนสิไปยังไดสั่งค่อยระวังบอกสร้างหัวลานสีไม้ทางยังไปเอามันได้บอกตายเวนหัวลานแม่งบอกเก่งกูบอกขุนแผนแสนสถานผู้ขึ้นลานมาก่อนมันหรือมึงขั้นหรือมึงเงียนกูไปเพียง3 เดือน3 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 เดือนหนึ่ง โอ้ยเหลียใจกูไปเพียง3 เดือนคิดอยากฟาดของไง อีบันห้องสองใจตายสะเทาะมือนี่ขันเอาไว้หนักแผ่นดินผัวมึงยังบ่สิ้น ผัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับสูญยังเอามูลมันดาบ
พี่แผนใจเย็นๆก่อนพี่แผนพี่แผน ใจเย็นๆพี่แผนอย่าจะใจห่อนปานนั้นพี่
มึงอย่าไปฟังเขา มึงเสียพอมึงนี่ กูไปเพียง3 เดือนคิดอยากฟาดมึงอย่าไปฟังเขา คิดอยากฟาดของไง อีวันทอง มันมึงจะพอว่ามาอย่างนี้อีวันท้องสองใจตายสะเทาะมือนี่ขันเอาไว้หนักแผ่นดินหัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสีดับสูญยังเอามูลมันดาปอนทับหยุดเดี๋ยวนี้ ยังเอามูลมันดาปอนถวายให้ใส่สู่นาอด
เอาเขาก็ว่าผัวเครียดเอาหีอ้อยมันก็เศร้า
โอ้ยอันนั้นมันนอกเลียง แมนอยู่ทวารในเลียงมันเปลี่ยนไปบ่ได้มันต้องจบด้วยการตายเท่านั้น วันท้องมันต้องตาย สังเวยด้วยความรักอันบริสุทธิ์ที่ขุนแผนมีให้ ผัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับสูญยังเอามูลมันดาปอนทวายให้ใส่สู่นาอดสู่หัวใจให้ยิ่งยิ่งไหลใจไหลคุณค่ากูหูข่าวตั้งแต่กรุงศรีอยุธยามาเมื่อรักลินสู่ ให้เขาขึ้นมาขี้โคม
มึงเอาอีหลีติ มึงเอาหยังกับกูมาคุณแผน
ใครได้ยินเขาว่า
ป้าที่ท่อกองจ้องกองจ้องขึ้นมาเปียงกับปั่นสิจุ้ง
ใครได้ยินเขาเบาเดี๋ยว มันบ่แมนกันแล้วไปตัว ข่อยว่าได้ยินข้าเจ้าว่า มันบ่แมนตี แล้วไปสั่น กูหูข่าวแต่กรุงศรีอยุธ <coughs> สู้เขากูหูข่าวแต่กรุงศรีอยุธยามาเมืองรักเข็นสู้เขาขึ้นมาขี่คมนมเอ้ยนมเอ้ยเอานมเจ้าอยู่ทางไหน โอ้ นมเอ้ยนมเอ้ยกูเคยคันกูเคยเล่นกูเคยเลี้ยงอันมาพ่นกกเขียงยาแฝดสวดจุ่มกุมให้เขาขึ้นให้เขายุ่มจนมนเม ตายสะเทาะมือนี้กะหญิงสัวกะแล้วสามเอ้ ยงามแต่ตุนตัวมันส่วนใจน้อยปิ่นนักแผ่นดินขันเอาไว้มึงต้องตายเสียดีกว่าผัวมึงยังโจโกให้เขาอยู่กับสมาน เคยสัญญากันไว้ก่อนสิไปบ่ปิ่นไปมึงยังเมาต่อไอ้ายกูยังเมาต่อน้องมันท้องลางกะสางลืมเบิดคำเอาสัญญากันปลูกต้นโพไว้เอาน้ำพรวัดเทใส่ให้มันตายข้าหมองเอากระดูกหมูกระดูกหมาใส่ไหปลาลาม เอาตัวกระเสียหูบังเป่าฟังไง ตายเมื่อนี่ละอีวันทองอีสองใจอีอปี อีบ่มีแนวสีดาอีวันทอง ป้าสะไคร่ลำเลียงนี่ตะยกแรกเนาะ แม่เจ้าภาพเพิ่นเอาเงินมาให้100 <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อคุณแม่สุวรรณ เนาะแม่เนาะแม่สุวรรณที่เนาะนี่เนาะแม่นคุณแม่สุวรรณ หมอแคนนักดนตรี6 คนคนละ20เป็น 2,000 พอดีแม่ โอ้ย ลูกกระเบื้องกันได้ไปหยังอยู่นี่ เอาผมมาสร้างแถวเนาะบาดนี้ โอ้ถ่ายรูปสักวันได้เงินเหล่านี้จากแถวภาพจังไดเดี๋ยวนี้ มา <laughs> ไอ้บ่มักกะสร้างด้วยเจ้าภาพมักแล้วล่ะขึ้นว่า เฮ้กอดดิ นั่งดีๆเนี่ย แม่นละบักโม่บักตูมหน่อยก็นั่น <laughs> คนละ3 หน่วยโอ้คนละหน่วย แม่เจะเลี้ยตัวมันเห็นหยังมันสองใจแม่ ดาสามีมันหน่อยตัวดีต้องเขาบ่ฟ้าคิดประแดก เอาเจ้าคือบ่ถือคือใส่คอยหอดใส่เรือบุกก่อนล่ำกระได ตายยากตายซ่าหามนี่ คนสัวใส่ดาบดิ ถือเสื้อนอยู่กับบ่ฟันให้นี่กระได มาบอกบ่สั่งกับบ่เฮ็ด เอาซะบ่ล่ะ <laughs> อย่าไป <coughs> ถามคำสุดท้าย สิป้าหรือบ่ป้าบอกคนสั่งนี่ เบ้าต่อหน้าอีพ่ออีแม่พี่น้องเบิดสุคนเบ้าต่อหน้า นั่นอีพ่อชวนเบ้าต่อหน้าพ่อไหมเบ้าต่อหน้าเสียตานเลยเป็นพยานเด้อเสียเจ้าสิป้ามันบอกคนสั่งตอบมาคำตอบสุดท้าย
กูว่าป๋า
มาอีกดูป้าหรือบ่ป้า
กูว่าป๋า
เขาบ่ป้า เป็นยังคือบ่ป้า
มันค่อยไง
เขาค่อยใหญ่ <laughs> ขั้นบ่ป๋าบอกคุณสร้างมึงต้องตายแนวเนี่ยเกินไปฮอดบ้านแม่ บาดต้มท่าไทยอำนาจมืด สิกับมาตาวโคง ฟันของทิม เป็นสีหิม สีหิมเลยล่ะเดียใจ โอ้ย1,200เทียที่แต่ว่าได้สี โอ้ยเด้โอ้ยน้องอี ละนามตายสละอีวันทองอีสองใจอย่าอยู่เลย บอกแหลก ตกลงเรียบร้อย กวาบเอาตัว นักคนตี ตากสิ้นแดดเดียว <laughs> มันแต่หยาบแต่บุนี่